สวัสดีครับพบกับใหม่ๆอยากรีวิวอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมารีวิว Wild Pass ของ LoL Wild Rift นั่นเองนะครับอ่ะที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับ จะมี 2 ราคาก็คือ 590 กับ 990 Y Core ไม่ใช่บาทนะ Y Core ซึ่งราคาเนี่ยด้านซ้ายนะครับ 590 เนี่ยคือประมาณ 100 กว่าบาทเท่านั้นเอง ส่วนด้านขวาเนี่ยประมาณ 200 กว่าบาท นี่คืออ้างอิงจากราคาเติมในช็อปนะครับ ไม่เติมร้านนะ เติมในนี้เลยนะครับ ใครมีโปรโมชั่นอะไรมาลดราคาก็แล้วแต่นะครับ ผมกดในช็อป ก็คือ bundle แรกเนี่ย149 ไม่พอต้องเติม 279 ซึ่งตังก็จะเหลือแหละ ก็เก็บไปใช้คราวหน้าแล้วกันเนาะ ผมสรุปให้เลยแล้วกันข้อแตกต่างของ 2 ตัวเนี้ยแบบสั้นๆเลยใครจะดูช่วงนี้จบก็คือจบเลยนะครับ หรือใครอยากดูแบบละเอียดก็แล้วแต่นะครับ แบบ Wild Pass ปกติด้านซ้ายเนี่ยจะเวลช้ากว่าด้านขวาแค่นั้นเองจบมีแค่นี้ครับ คุณมีเวลาเล่นเยอะ คุณก็ซื้อแบบซ้าย ของรางวัลเนี่ยก็คือได้เท่ากันหมดเลยนะครับ ไม่มีข้อแตกต่างอะไร ข้อแตกต่างที่เห็นชัดมากที่สุดคือแบบ Elite เนี่ยจะได้เลเวลเพิ่มมา 5 เวลแบบไม่ต้องเล่นเลย แล้วก็จะมี mission แบบ Elite Mission มันจะมี mission แถมมานี่ครับดู ปกติแบบธรรมดาเนี่ยแบบเริ่มต้นเนี่ยมันจะมี quest ให้อยู่แล้วเป็น week ทั้งหมด 10 week นะครับ ส่วน Elite Mission เนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาให้ครั้งเดียวหรือเปล่านะ แต่ก็มีเท่านี้เนี่ยประมาณเนี้ยให้ XP เยอะกว่า แต่ให้เหมือนจะครั้งเดียวมั้งไม่แน่ใจนะครับ ยังไม่ได้ลองเล่นดูนะครับ ยังไม่ได้เติม รางวัลที่ได้นะครับ เปิดดูด้านซ้ายบนได้เลยครับเขาจะให้หมดนี่เลย ที่เลเวล50 ก็คือจะได้ skin แจ็คที่เห็นอยู่ตรงข้างหน้าเลยนะครับ แล้วก็จะมีของมาให้แถมที่เหลือก็คือตัวสุ่ม skin epic นะครับ ก็คือ skin ที่มันมีสีฟ้าเพชรอะนะครับ ดูบนช็อปก็ได้อะเนี่ยสีฟ้าแบบเนี้ยฮะดู Inferno Galio ตัวแรกนะครับ เป็นสีฟ้าเขียวๆแบบเนี้ยก็คือจะเป็นระดับ epic นะครับสามารถดูหน้าต่างตรงนี้ก็ได้ เนี่ยกดมาดูแล้วก็เลื่อนดูครับ เนี่ยเขาจะมีหมดนี่เลย เนี่ยตัวไหนก็กด preview ดูนะครับของรางวัลที่เหลือนะครับ ก็จะมี skin pose แบบเลือกได้ของ skin นะของ skin ไม่ของแชมเปี้ยน ของแชมเปี้ยนจะเป็นข้างล่างนี้นะครับ มี team boost ที่บวกเปอร์เซ็นต์การได้ XP กับเงินในเกมเพิ่มอีก 10%นะฮะ มี Bulbers นะครับอ่านว่าอะไรอ่านผิดขออภัยนะครับ ก็คือเหมือนเวลาเราฆ่าใครได้เขาจะมีเขาโยนของออกมานะครับ สามารถกด preview ดูได้เลยนะครับเขาให้มา 2 อัน เป็นแบบ Bright Idea ก็เป็นหลอดไฟ มี emote กด preview ดูครับ ก็เป็น emote ไว้กดขึ้นในเกมนะฮะ ได้ไอคอนของแจ็คนะครับ อันนี้เป็น skin เขาบอกอยู่แล้ว อันนี้ก็พูดไปแล้วนะครับ ได้ Blue Mode boost ก็คือเวลาจบเกมเนี่ย ถ้าเราชนะเราจะได้เงิน Blue Mode เพิ่มอีกเท่าหนึ่งนะครับ แล้วก็มี recall preview กด preview ดูนะก็สวยงามนะครับกดดูเองได้ในเกม อันนี้บอกไปแล้ว แล้วก็ได้ emote อลิสตานะครับ เท่ๆ ไอข้างบนเนี้ยคือแบบพรีเมียม คนที่ซื้อพาร์ทเท่านั้นถึงจะได้นะครับ แล้วด้านล่างเนี่ย free reward คนซื้อพาร์ทก็ได้เหมือนกัน แต่สมมติสายฟรีจะได้แค่อันล่างนะ ไม่ได้ทั้งหมดนะ สายฟรีเนี่ย ได้แค่นี้แหละเขาให้แค่อันล่างนะ ใครจ่ายตังก็ได้ทั้งหมดนะครับ สายฟรีได้อะไรบ้าง ได้ Blue Mode boost ตัวเลขก็เนี่ยเขาบอกด้านขวาล่างนะประมาณนั้น ได้ team boost ได้ Poro Coin อีก600นะครับ ได้ Blue Mode อีก 400ประมาณนี้ ซึ่งของรางวัลเนี่ยไม่ได้มีแค่ 50 เวลนะครับ ผมไล่ให้ดูเลย มีถึงเวล 65 53 56 59 62 65 เนี่ยจะได้ของเพิ่มนะครับ ซึ่งก็สามารถดูได้เลยว่ามีอะไรบ้าง อันนี้สีฟ้าเนี่ยคือ Polo Energy Polo Energy ก็คือนี่ครับ เนี่ยด้านซ้ายเนี่ยเห็นไหม Polo Energy ไว้สำหรับเปิด skin ระดับสูงสุดคือ Epic Legendary ไม่ได้นะ เนี่ยก็คือจะได้มาสุ่มตรงนี้เล่นได้นะครับ แล้วมีอะไรอีก อะไรแปลกๆ อันนี้ก็ Wild Pass Icon Select เลือกไอคอนได้นะครับ เลือก Emote ได้ เลือกตัว taunt ได้อะเรียก Bubble อะไรอย่างนะ อ่านผิดขออภัย แล้วก็ได้ skin pose ของ Jax นะครับ Jax ไอ้ร่างที่มันแถมในพาสเนี้ยร่างนั้นเลยนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้จบแล้ว ใครอยากดูสั้นๆ ปิดคลิปได้เลย สวัสดีครับ แต่ใครดูแบบละเอียด ผมจะคำนวณอะไรให้ดู ก่อนอื่นมาดูเงื่อนไขก่อนนะครับสำหรับคนที่ต้องการละเอียด เขาบอกว่าการ level up เนี่ย จะเคลมของได้ต่อเมื่อเลเวลถึง ซึ่งถูกต้องแล้วเป็นงั้น Wild Pass เนี่ย จะ level up ได้โดยการเคลียร์ mission หรือซื้อเลเวลเท่านั้นนะครับ พูดง่ายว่าเล่นเกมเฉยๆเนี่ยไม่ได้ต้องเคลียร์ mission การซื้อเลเวลเนี่ยสามารถซื้อได้เพียงถึงแค่เลเวล 50 หมายความว่าสมมติคุณซื้อเลเวล 50 แล้วอะ XP ที่คุณทำ quest อะมันก็จะเพิ่มเติมไปถึงเลเวล 65 นะครับ แต่ระหว่าง 50 ถึง 65 เนี่ยไม่สามารถซื้อเลเวลได้นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าใน bundle ของ Wild Pass Elite ไม่สามารถไปเกินกว่า 50 เวลได้ จากที่ผมคิดนะคือแพ็กบวก 5 เวลอะถ้าไปซื้อตอนหลังอะสมมติคุณเล่นเองอะจนเลเวล 50 แล้ว แบบเริ่มต้นนะ แบบพาร์ทเริ่มต้นนะแล้วคุณเดินไปซื้อ Elite บวก 5 เวลอะมันจะไม่ได้เลเวล 65 นะครับ ไม่ถึงนะครับ คือตันที่ 50 ที่เหลือไปเล่นเอง ประมาณนั้น เวลาสิ้นสุดของพาสนะครับ ถ้าสมมุติว่าพาสหมดอายุแล้วอ่ะ คุณไม่สามารถกดเคลมของได้แล้วนะ คุณต้องกดเคลมของก่อนที่พาสจะหมดอายุ เข้าใจไหมคือพูดง่ายเวลถึงปุ๊บกดเลย อย่าไปรอ อย่าไปกักแบบกดทีเดียว ไม่ได้ครับ กดไปเลยแนะนำนะเดี๋ยวลืม โอเค มาดูกันว่า mission ที่มันให้เนี่ยแบบเสียตังค์กับแบบฟรีต่างกันยังไง บอกก่อนว่า mission ที่มันมีให้ไม่ได้มีแค่ weekly กับ Elite นะครับ มันมี mission แบบ Daily กับ Weekly ด้วย Daily ของไอเนี่ย mission ในตรงข้างๆปุ่ม Play นะครับ เนี่ยเขาจะให้ 10 XP และก็ให้ใน Challenge อีก 10 XP นะครับ อ้าว แล้วสมมุติว่าเราเติมแค่ Wild Pass แบบเริ่มต้นเนี่ย เราสามารถถึงเลเวล65 ได้หรือเปล่านะครับ โอเค มาคำนวณกัน ผมก็คำนวณให้ไว้เรียบร้อยแล้ว ตาม text ด้านซ้ายริมนั้นเลยนะครับ มาดูกันนะครับ pass ของ Weekly เนี่ย แบบเริ่มต้นนะ ผมยังไม่พูดถึง Elite นะ อันนี้เขามีทั้งหมด XP 40 ประมาณ 6 Quest นะครับ แล้วก็ XP 50 เนี่ย ประมาณ 3 Quest รวมเป็น 390 XP นะครับ ต่อ week อันนี้มีทั้งหมด 10 week ก็เป็น 3,900 XP นะครับ ก็คือเท่ากับ 39 เวล เคลียร์ weekly mission ของ Wild Pass 10 week จะได้ 39 เวลนะครับ แล้ว Quest Mission เนี่ย ของ Standard นะครับ จะมี First Win ที่ได้ XP ด้วย เห็นไหม 10 XP 7 วันได้ 70 ทั้งหมด 10 week เท่ากับ 700 ก็เท่ากับ 7 level นะครับ Challenge เนี่ย เลื่อนมาดูด้านล่างนะครับ There will be new mission give every day เขาบอกว่าเขาจะมี mission ให้เรา 3 mission ทุกๆวัน ถ้า mission เนี่ยมันรวมกันไม่เกิน 9 นะครับ ถ้าสมมติว่า mission ที่เรามีตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยมันครบ 9 แล้ว มันจะไม่มี mission ใหม่ให้เรานะครับ อ่ะผมตีเป็นกรณีที่เราได้ mission วันละ3 mission นะครับ คือเราเคลียร์แบบรวดเดียวหมดนะครับ 3 mission ต่อวัน 7 วันเท่าไหร่ ก็เป็น 210 ใช่ไหม10 week ก็เป็น 2001 XP หรือเท่ากับ 21 level นะครับ พอ XP ตรงนี้เสร็จปุ๊บ จะเห็นได้แล้วว่า Normal Pass เนี่ยรวมกันนะครับ 39 บวก 21 อ่ะ60 บวก 7 67 เลเวลถึงแล้ว 67 เลเวลนะครับ แล้ว Elite มีไว้ทำไม คือนี้คือในกรณีที่คุณขยันไงครับ คุณขยันมากๆ คุณเคลียร์ quest ทุกวัน ทุกวันแบบว่างมาก เล่นได้ทั้งวันนะ quest มีเท่าไหร่เสร็จเท่านั้นนะครับ คุณก็ได้พาสไปแบบสบายๆ ไม่ต้องเสียตังค์เยอะนะครับ ส่วนใครที่เสียค่า Elite คุณจะได้ตัวช่วยครับ ก็คือบวก 5 เวล และบวก 560 XP หรือว่า 5.6 เลเวลนะครับ ที่มาจาก mission Elite ครับ mission Elite มีทั้งหมด 8 mission 7 8 56 ก็คือ 5.6 เวล บวกกับเลเวลฟรีนะครับ ก็จะรวมกันเป็น 10.6 เลเวล หรือว่า 10 กับอีก 60 XP นั่นเองนะครับ ถ้ารวมกันทั้งหมดแล้วเนี่ย ก็จะได้ 77 เลเวลนะครับ ถ้าสมมติดูอย่างเงี้ยแปลว่า Elite เนี่ยมันจะให้ความยืดหยุ่นกับคนที่เวลาไม่พอเท่าไหร่นะครับ คือเล่นค่อนข้างน้อยอ่ะ ก็เหมาะนะครับ ใช้ได้อยู่นะ ซึ่งใคร ไม่อยากลงทุนเยอะนะครับ อย่างที่บอกไปตัว Wild Pass เนี่ย ด้านซ้ายเนี่ย Wild Pass เฉยๆเนี่ยมัน100กว่าบาทเอง แต่ Wild Pass Elite เนี่ยมัน 200 ต่างกัน100นะครับ คุณจะเสียค่า100ในการประหยัดเวลาคุณหรือไม่ หรือคุณต้องการประหยัด100เพื่อให้ได้ของเท่ากันอยู่ดีนะครับ ก็แล้วแต่เลือกเลยนะครับ ผมก็มีประมาณนี้ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ด้วยในการรีวิวต่างๆ อันนี้มารีวิวแบบแปลกหน่อยเป็นรีวิวพาสในเกมของในเกมนะฮะ ปกติจะรีวิวเป็นสิ่งของ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดช่องใหม่นะครับ เป็น MaiMiles is Gamer เป็นเกี่ยวเกมอย่างเดียวเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการทดลองแล้วกันเนาะ เป็นช่องใหม่ๆจริงๆ เป็นช่องที่ผมอยากนั่งทดลองแปลกๆอย่างนี้แหละนะ ประมาณนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ